สวัสดีปีใหม่ครับผมพิภพอ่อนโมครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผมปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็กลับมาจากบ้านแล้วมาช่วยเชียร์ระยอง FC ของเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กวสุศิวกิจภูศิริศครับ ผู้เล่นหมายเลข5ครับกัปตันทีมระยอง FC ครับ ก็ ในเรื่องปีใหม่นี้อยากอวยพรให้แฟนบอลระยอง FC ครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน และ เงินทองไหลมาเทมาครับ แล้วก็ วันที่ 6 นี้ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ทีมกระบี่ FC อยากฝากแฟนบอลชาวระยอง มาให้แรงใจพวกเราเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ครับ
แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเรานะครับ วันที่ 6 มกรานะครับ เจอกระบี่เวลา1 ทุ่มนะครับ
ครับ
ครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ แฟนบอลระยอง FC มีความสุขมากครับ แล้ว เราช่วยกันที่ บ้านเราวันที่ 6 กับกระบี่ FC นะครับ
Enjoy New Year!
Enjoy New Year!
สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ ก็ขอให้แฟนบอลชาวระยองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ฝากติดตามเชียร์ทีมระยอง FC นะครับ เราจะไปที่หนึ่งครับ นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่แฟนบอลชาวระยองครับ 2567 นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนบอลทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เข้ามาชมมาเชียร์พวกเราในเลข 2 เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ